สวัสดีค่ะทุกค
ฮัลโหล
นทริปนี้เรามาพัทยากันอีกแล้วนะคะสามวันสองคืนแต่ว่าตอนนี้เรามาแวะพัก
yes มาแพะ มาแพะ
แวะแพะ
มาแวะ
แวะพักที่บางแสนนะคะ
ที่บางแสนก่อน
คาเฟ
ตรง่เขาสามมุกชื่อเลเทมเข้ามาเรียบ
เรดเทม
เรียบ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียบทะเลมามันจะมีประภาคาร
อืมเข้ามาก็มีป้ายเลย
อยู่สักหนึ่งตึก หนึ่ง
เนาะมามอเตอร์เวย์ขึ้นมาจากกรุงเทพก็ไม่นานเลยแป๊บเดียวนะคะ
ชั่วโมงนิดๆเองเมื่อกี้มาชั่วโมงครึ่ง
อืม ไป เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ Let's go Let's go ไหนด้ากินอะไรคะ ของด้าสั่งอะไร
กินอะไรคะพี่ปันคะ
กินอะไรก็ได้
กินอะไรกันได้
โตแล้วบอก
<laughs> แล้วพี่ปานนะพี่ปานกินอะไรอ่ะ
พี่ปันกินอะไร
โอ้ยร้อน
ของพี่ปันดิ อ๋อเลี่ยนไหมเลี่ยนไหม
อือหือ อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย น้องอร่อยนะ
ของหน้าผัดไทยเด็กไม่ใส่ไม่ใส่ผัก
นี่ค่ะผัดไทยเด็กนะไม่ผักเลยไม่เผ็ดด้วย
ไม่ใส่ผักไม่เผ็ด
ของพี่ปานนะคะ
ไม่ใส่ผักไม่ใส่เผ็ดไม่ใส่อะไรเลย
ของพี่ปานเป็นวุ้นเส้นกุ้งสด ไม่พริกเหมือนกัน
ไม่ผี
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย เขาปรุงเขาปรุงมาแล้วเลยใช่ปะ
แต่เส้นนี้น่าจะอร่อยกว่า
อืม
ชิม
เขาแบ่งด้วยอะ
ดีจัง ขโมยหมดจานเลยได้ปะเนี่ยน่าดู
<laughs>
มีลอตเตอรี่ด้วยนะ
เป็นไง อืม เส้นเล็กเนาะ ของพ่ออะไรคะ
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด
น่ากินไหม
อืม ไหนชิมเจ๊โชว์หน่อย
อืม ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลย
เมื่อวานพี่ปอเพิ่งพูดอะว่า
กำลังดี
ค่ะ
แม่ปูไข่ปู
อันนี้กุ้งกับหอยแมลงภู่นะคะ ส่วนของคุณแม่เป็นอะไรเอ่ย
เนื้อปูกับไข่ปูรวมกัน
น่ากินอ่ะ
น่ากินไหมล่ะ
ไหนใครแย่งกุ้งพี่ปัน
ขโมยจริง ฉันแกะไปฉันกำลังจะกินฉันก็วางไว้สองตัว ขโมยเอามาจากนี่ไหนไหมขโมยปึ๊บตอนแรกจะวางจานหึ
<laughs>
เสร็จแล้วนะคะ มื้อนี้ทานกัน แปด คนนะคะ แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าโรงแรมกันค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะจ๊ะ
ร้านนี้อยู่ที่ไหน
ร้านนี้ก็คือร้านผัดไทยป้าใบบางโพนะคะมากันได้เลยค่ะ
มาไปบางโพนะคะ เข้าโรงแรมแล้วนะคะ ในส่วนที่พักคืนนี้เราพักที่ Holiday Inn นะคะ ทั้งสองคืนเลย แล้วก็ไปเช็คอินมาแล้วเรียบร้อยเนาะ จองมาสองห้อง ขอ request เขาไปเป็นห้อง Connect นะคะ นี่
อืม ได้มาแล้วเป็นห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม กับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
อือหือ ก่อนเข้ามานะคะ ก็จะมี นี่ ให้สแกนไทยชนะเนาะ แล้วก็
ทุกคนต้องใส่หน้ากาก
ทำการ วัดอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากที่เขาเป็นช่วงสถานการณ์แบบนี้ เขาก็เลยต้องให้เราเลือกรอบอาหารเช้า ก็เหมือนเหมือนทุกๆโรงแรมนะคะ แต่อาหารเช้าของที่นี่จะเริ่มตั้งแต่
อืม
หกโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมง เราก็เลยเลือกรอบ แปดโมงไปนะคะ เดี๋ยวไปดูบนห้องพักกัน
ไปค่ะ คืนนี้เราพักห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะคะ ห้องนี้นะคะ
นี่ไง
เป็นห้องสองเตียงนะคะ เป็นวิวทะเลด้วย แต่ว่าขอแวะดูห้องน้ำก่อน
มีกระจกบานใหญ่สบายใจค่ะ
เออ
นี่ เฮ้ย
นี่ค่ะ
ไม่ยากนะนี่มีอะไรบอกผม
อ่า มีมีลายเบาผมนะคะร่อนแล้ว
อุ้ยได้เลย
ไดใหญ่ด้วย หน้าไหน
มีที่ตากผ้าด้วย
พาโชว์ห้องน้ำหน่อย น้องเขามีความโอ่อ่าอลังการพอตัว
ใหญ่นะอยากให้ที่บ้านเป็นแบบนี้
อืม
เหงาเหมือนกัน นั่งคนเดียว
นี่นะคะ แต่ว่าห้องฝั่งนี้ไม่มีอ่างใช่ไหม
ใช่ ก็ไปอีกห้องนึง
ไป ไหนดูดิ มีขนมอะไรบ้าง ตู้เย็นอยู่ไหนเอ่ย
ใช่เนี่ย
นี่นะคะ ทานได้หมดเลยนะ
เฮ้ย อันนี้เหมือนทำอะไรได้สักอย่าง
ไหนดูซิ เฮ้ย เปิดไงอะ <laughs> อ๋อ เอ๊ะ อ๋อเปิด อ้าว ไม่มีอะไรเลยนะคะ ว่างเปล่า ว้าว
มีสไลเดอร์เลยเห็นปะเขากำลังจะเล่นพอดี
นะคะ มุมจาก
เอาไปเบอร์ด้วยนะ
ห้องเรานะคะ
อันนี้น่าจะสระเด็กอะเขาบอกว่าถ้าจะเล่นน้ำต้องไปจองรอบ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้เป็นแบบ น่าจะตั้งแต่โควิดอะเขาต้องให้จองเหมือนเล่นได้รอบละชั่วโมง
ชั่วโมง ใช่
อุ้ยไหลแรงเหมือนกันนะ
ดูนะคะ วิวจากห้องสวยงาม
ไหล ไหลแรงเหมือนกันนะ <laughs> ฝรั่งโดนลงไปไหลแรงเหมือนกันนะ
จริงเหรอ และนี่เรากำลังจะไปห้องที่ Connect นะคะ
เย้
และจะค้นพบความวุ่นวายในห้องนี้
นี่ไงห้องนี้มีอ่างไหม
นี่ห้องน้ำห้องนี้จริงด้วย
ดูดิ แต่ว่าดูแคบกว่า
อืม
อืม
อืม ความปังอลังการอยู่
ห้องห้องนี้จะห้องน้ำแคบกว่า
นะคะ
แต่ว่ามีอ่าง
อืม เมื่อเราทำการเสริมเตียงเนาะ ก็จะได้อุปกรณ์อาบน้ำเพิ่มอีกชุดหนึ่งเลยเออ
อันนี้เขาให้อีกอันหนึ่ง อ๋อ
แต่มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรแชมพููนะคะ
อันนี้แชมพ มี hand and body wash แล้วก็
เป็น body wash
conditioner แล้วก็โลชั่น
อืม แล้วก็ยัง
นี่มันน่าจะคนละกลิ่นกันนะสามอัน
แล้วก็รองเท้าอีกคู่หนึ่งนะคะ
มันน่าจะคนละกลิ่นกันนะเนี่ยอะไรไม่รู้อะ
อืม
K A L Kale เหรอต้น kale ก็คือสาหร่ายปะ
สาหร่ายเหรอ สาหร่ายสีม่วง สาหร่ายสีแดง
เออ
สาหร่ายสีม่วง
herb
<laughs> purple <laughs> หอมไหม
หอม หอม
เออจริงหอม
โลชั่น
อืมอืมอืมกลิ่นดีมากเลย
หอมไหมล่ะดมก่อนดมก่อน
เข้ามากวนเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ลงมาดูสระว่ายน้ำนะคะ
อ่า มีสองสระ
เออก็คือ
ข้างบนเป็นสระเด็กข้างล่างเป็นสระผู้ใหญ่แต่ว่า
ใหญ่อยู่ด้านหน้า
ถ้าเป็นรอบบ่ายๆอะไรเงี้ย
ต้องจองมา
ต้องต้องเดินลงมาแล้วก็เหมือนเซ็นใบไว้ว่าจองเล่นรอบกี่โมงเล่นได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าเขาจำกัดคนแต่ว่า
อืม แต่ว่า อันเนี้ยเราอยากเล่นสักรอบทุ่มหนึ่งนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องลงชื่อก็ได้
เมื่อกี้ อืมเมื่อกี้ อืม น่าจะคนน้อยแล้วแหละ
อืม
ไม่ก็คนออกไปกินข้าวพอดีประมาณนั้น
พาเด็กน้อยมาคิดคลับนะคะ อื
นะเดี๋ยวพี่ใส่สายให้นะ
ม นะคะกล่องสีเด็กน้อย
ได้เป็น Chinese corner ปะเลี่ยงได้ระบาย
ห้องคิดขับนะ ต้องใส่แมสปิดปากทุกคนนะคะ ทำไมมันหลายมือจังอะ <laughs> ฮะ
เด็กไง
เด็กอันนี้เด็กเด็กโห
เป็นเด็กตัวเล็ก
นี่
ขอวัดหน่อยช่วยจับหน่อยค่ะ
ถึงยังนะ หัวโต
หัวใหญ่
หัวโต
พัทยา
ไหนซื้ออะไรมาพี่ปัน
ช็อกโกแลตชิพ
เป็น อ่า คาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรมที่อยู่ด้านล่างใช่ไหม
เย่
อร่อยไหม
อร่อย ช็อกโกแลตอร่อย
พักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกกัน
วันนี้เราจะไปร้าน
เจ๊จุก
เจ๊จุกสาขาสาม
สาขาสามติดทะเลนะคะ ไปกัน
พี่พัน
มาแล้วค่ะ รวมมิตรต้มยำทะเล
พี่ถ่ายให้ไหมคะได้
อุ้ยมีปลาปลาแบบใหญ่มาก
ปลา มีกุ้ง
ปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึก
เอาฟิลเตอร์อันนี้อันนี้คือที่เราถ่ายให้เมื่อ
อะไรเนี่ย
น้ำพริกไข่ปู
กี้เหรอ
น้ำพริกไข่ปู
เอาลงนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเอง
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายจะได้อารมณ์
อันนี้ทอดมันกุ้งแล้วก็และอส่วนนะคะ
ครับ
เราสั่งเป็นแบบนิ่มไปเนาะดูสิหอยนางรมปะ
อืม
หอยนางรมเยอะมาก
รอเข้ามา
มีปลากระพงทอดน้ำปลา
หูอยากกินมานานแล้วน้ำปลาไม่ได้อยากกินปลาแต่อยากกินน้ำปลา
อ่างั้นให้ได้เลยน้ำปลา
แล้วนี้อะไรอะคะ อันนี้อะไรนะผัดถั่วงอก
ผัดถั่วงอกไข่ปู
ไข่ปูค่ะ
ไข่เจียวปูนะคะ
หนูอยากได้น้ำปลาค่ะ
มื้อนี้นะคะหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าบาท
อะไร
ทำไมหัวเปียกงี้คะ
แช่น้ำแต่เช้าร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ดังลั่นห้องไปหมดพอคนอื่นเธอตื่นแล้วคนอื่นเขาก็ตื่นด้วย ใช่ไหม
นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะแปดโมงแล้ว แต่ว่าสระว่ายน้ำเด็กน้อยเนี่ย ไม่ว่าตอนไหนเขาก็มีเด็กอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะ เราจองไว้เป็นรอบ
แปดโมง
แปดโมงนะคะ ไปเดี๋ยวลงไปดูรายอาหารกัน
ไป
จุ๊ง <laughs> เรามาจองไว้เป็นรอบๆนะคะ ก็จะมีการจัดที่นั่งให้เนาะ แล้วก็ตรวจอุณหภูมิ ต้องใส่มาสก์ แล้วก็เนี่ยมีแปะสติกเกอร์นะคะ
แปด ของเราได้รอบแปดโมงถึงเก้าโมงถ้าเกิดว่ามาเกินรอบเขาไม่ให้เข้าด้วยนะต้องมาตรงรอบแล้วก็ตอนนี้เนื่องจากเป็นสถานการณ์ยังไม่ปกตินะคะถ้าเกิดว่าใครจะไป
อืม
station ไข่ก็จะต้องหยิบบัตรที่เบอร์โต๊ะเนี่ยเอาไปให้เขาแต่ว่าส่วนอย่างอื่นก็ตักเองได้เลยไปค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ
อืม ไปวางให้นะคะ ตักได้ปกติเลย ได้อร่อยไหมคะ มาแล้วด้า โอ้ ตอนแรกไม่กล้าลงนะ พอได้ลงรอบนึงแล้วสนุกใหญ่เลย เรากำลังจะออกไปข้างนอกกันแล้วใช่ไหมคะล่า
เขาให้ไหมอ่ะ
ไปไหนคะ
ไปดูคาเฟ่ค่ะ
ดูคาเฟ่นะคะไป
เพราะมันไม่มีรถอ่ะมันไม่ได้เนาะ
<laughs>
ถ้ามาคุยกับใครคือคนเดียว
นี่นะคะวันนี้น้ำมันขึ้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะมาถ่ายรูปได้เลยอ่ะ ดูดิ สรุปวันนี้เราก็เลยไม่ได้แวะที่ดูคาเฟ่นะคะเพราะว่าคิวชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังไม่ค่อยมีหาให้ถ่ายรูปอะไรด้วยนะ
คิวชั่วโมง
เราก็เดี๋ยวไปหาร้านขนมใหม่ เมื่อกี้เราอดเลยอดนั่งดูคาเฟ่นะคะเขาบอกให้รอตั้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เพราะว่า เลยไม่เอาเราเลยเปลี่ยนมากินขนมเค้กกันร้านนี้ชื่อว่า
เออ
ร้านขนม
ร้านขนม ร้านแบบร้าน
ชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ค่ะ นี่คือเค้กที่เราซื้อมาทั้งหมดนี้แค่สามร้อยกว่าบาทเองปะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบบาทเยอะมาก อันนี้เป็น
เครปเค้ก
เครปโอริโอนะคะ บานอฟฟี่
บานอฟฟี่
แล้วมีอะไรอีกเนี่ย
ขนมปังหมูหยอง
ขนมปังหมูหยอง
นี่ขนมปังกรอบนี่ก็ยี่สิบห้าบาท
บัญชีธนาคารอะไรคะ
ถ้ากล่อง
ข้างล่างนี่อะไรคะ
ข้างล่างนี่เป็น
อ้าว
เค้กกาแฟหกสิบบาทกล่องนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม แค่เนี่ยเราซื้อมา
ทั้งหมดที่เห็น
แปดกล่องเลยเนาะสองร้อยบาทเองอะ
อืม
อืม ถูกจัดๆมื้อเย็นวันนี้นะคะ มุมอร่อยค่ะ มาดูเมนูกัน
สั่งเลยไหมแล้วลงไปถ่ายรูปหรือว่า
ได้มาบอกก็กลางทางนะ ถ้าบอกที่นู่นนะ
อืม ไหนมีอะไรน่ากิน
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ต้ม
ไม่ติดใครบอกว่าติด
มีอส่วนด้วยอ่ะ
สั่งไปแล้วเอาส่วน
โอ้โอ้
เอาไหม
แต่นั้น
ขอบคุณค่ะ
สิ่งก่อสร้าง
ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไปถ่ายรูปมาแล้วอาหารก็มาแล้วนะคะ
ไหนน่ะอ๋อจุดไฟให้ด้วยนะ
นี่นะคะ ถึงจะไปกินข้าวเย็นกันมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ยังไปซื้อพิซซ่ามากินอีก
เพราะเห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
ร้านที่อยู่ข้างล่าง
ข้างหน้า
เออ ข้างหน้าโรงแรมเลยนะคะ
ในวาน่าอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เลือกมาแบบตอนนี้มันมีโปรโมชั่นสำหรับวันอาทิตย์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม ของวันอาทิตย์อย่างเดียวเหรอ
เออวันอื่นเขาก็มีโปรโมชั่นของอื่นแต่อันนี้เป็น
อืม อันนี้เป็นหน้าที่เราเลือกทำเองนะคะ <laughs> เป็น white sauce มีเบคอนแฮม
แล้วก็กุ้ง
smoked salmon แล้วก็กุ้งส่วนอันนี้เป็น
ส่วนอันนี้เป็น Meat Lover
Meat Lover นะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะ เราก็ยังมีเค้กมาอีก เพราะว่าวันนี้เค้กเนี่ยตอน เอ่อหกโมงถึงสองทุ่มเค้กขนมปังของเขาอ่ะจะลด
หกโมงถึงสองทุ่ม ลด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาก็จะใส่กล่องมาให้น่ารักน่ารักแบบนี้
อืม
อันนี้ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณห้าสิบบาท
อืม ค่ะ เดี๋ยวไปขอกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวกินก่อนนะคะ
นี่นะคะ จนจะกลับอยู่แล้วนะ ยังมีเด็กลงไปเล่นน้ำอยู่เลย เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์แล้วนะคะ แต่เด็กคนนี้ยังไม่ลุกเลย
เล่นน้ำต่อไปเรื่อยๆ
ไป เดี๋ยวเรากำลังจะไปเช็คเอาท์แล้ว
ชอบอะไรที่นี่คะ
น้อยถือนี่หน่อยฉันถือเปล่าเอง
ชอบสไลเดอร์
นี่เปล่าใคร
สไลเดอร์ไปกี่รอบ
สไลด์ไปห้าสิบกว่ารอบ
โอ้โห ไปค่ะ
พี่กระเป๋าพี่
นะคะ ก็กำลังจะมาเช็คเอาท์กันแล้วเนาะ เมื่อวันมาเราต้องจ่ายค่ามัดจำห้องไว้ สองพัน บาท แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเราเช็คเอาท์ออก ก็จะได้คืน มา
เขาก็เขาก็จะคืนให้เราสองพันบาท
อืม โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเช็คเอาท์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันเนาะ
ใช่ ที่ร้านเรือไม้นะ
เรือไม้ ค่ะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
เอาบะหมี่ขาหมูเอาข้าวขาหมู ข้าวนะ
ส่วนอันนี้เป็นบะหมี่ขาหมูนะคะ อุ้ยดูน่ากินอะ ของแปมนะคะเป็นบะหมี่หมูตุ๋นต้มยำ
อืม
ลูกหัวไปไหนอ๋อ
และนี่นะคะ เครื่องดื่มจากในร้านนะ เนี่ยแหละร้านที่เรา อยู่ข้างหลังเราเนี่ย พอดีเลยนะคะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นกล้วยช็อกโกแลต
นมยูนิคอร์น
นมยูนิคอร์นนะคะ ชาไทยนะ
ชาเย็น แล้วก็ชาเขียวมัทฉะ
นี่ค่ะ ฝั่งนู้นมีเป็นแบบให้นั่งห้อยขาได้ด้วยนะคะ ให้อาหารปลา เออ เห็นมีอาหารปลาขายด้วยนะ ร้านเขาก็ตกแต่งโอเคอ่ะ ดี มื้อนี้ราคาเรา เก้าร้อยสี่สิบห้าบาท นี่ไงเราเจออาหารปลา แล้วแต่ศรัทธานะคะ ตัวใหญ่มาก
โอ้เป็นอะไร
ปลาสวายพอไม่ใช่ปลาบึก
อ๋อเหรอนี่หูมีอีกนี่นี่
โอ้โหดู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 
บ้าบ้า บ้าตรงนี้นี่เนี่ย
เนี่ย
อืม นู่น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 แทนไปทางนู้น
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ฮะ ไม่หยุดให้อ่ะ แน่นอน
นี่ไงมันกำลังมา ใส่ซาวไว้นี่ด้วยนะโจ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทริปพัทยาของเรารอบนี้ก็สามวันสองคืนเหมือนเดิมเนาะ พักที่ Holiday Inn ทั้งสองวันเลยนะคะ
Holiday Inn
แล้วก็นี่ทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ
อืมเพราะว่ารถจะได้ไม่ติดเนาะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันทำงานวันจันทร์นะคะ
อืม นี่วันจันทร์แล้วค่ะ โอเค
เดี๋ยวยังไงติดตามรอดูเราทริปหน้านะคะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ ติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกิ่ง subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย